แขนของมันเป็นจุดอ่อน รีบทิ่มไปที่มือของมัน เฮ้ย อย่าโอ้ยไม่โดน <laughs> คู่ต่อสู้สองคนกันเลยเหรอ จะไหวหรือเปล่า <laughs> เล็งประมาณนี้ กระบองของข้าสังหารทั้งสองโอ้โหไปแล้วหนึ่งไปแล้วสอง เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Angle Fight ทรี ดี ปรับท่าทางกำจัดคู่ต่อสู้กันในตอนที่ สอง กันแล้วนะครับผม เรียกได้ว่าหลังจากลงคลิปที่ หนึ่ง ไป น่าจะมีหลายๆคนรอคอยตอนที่ สอง กันอยู่นะ ก็เรียกได้ว่าเป็นเกมที่มีการจัดท่าทางในการต่อสู้ได้น่าสนใจกันเลยทีเดียว ยังไงนะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม กดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งกันด้วย จะได้เป็นกำลังใจให้กับพี่อาตี๋ในการคิดท่าทางต่อสู้ในวันนี้ เริ่มเล่นกันเลยเถอะ ลุย โอ้โห มีคนบอกว่าสีที่เป็นแบบขุ่นๆอันนั้น จะเป็นส่วนที่เราตีไม่ค่อยจะเข้า มีความแข็งนะสินะ ได้ใช้กระบองละกันคราวนี้ ถ้าแบบนี้เราจะต้องเก็บขาขึ้น เพื่อไม่ให้โดนมันจู่โจม ส่วนหัวก็อืมเงยขึ้น จะได้มองเห็นการต่อสู้ไป ดูสิ เฮ้ยบงเข้าไป โอ้โห โดนลำคอครับผมท้ายทอยแตกกระจุย คราวนี้ก็ โอ้โห ดาบคู่ ทำท่าแบบเหมือนเตรียมพร้อมจะแทงแบบสองรอบกันเลยนะ ดาบคู่ปะทะกับดาบคู่ครับผม มีการแบบว่าก้มหน้าดีกว่านะคราวนี้ ปึ๊บปึ๊บเออ แบะขาออก เงยหน้าขึ้นนิดหนึ่ง แล้วเราก็จะจัดมือให้เป็นการแทงขานะครับผม นี่ประมาณแบบนี้เลย ไป ดูสิอย่า โอ้ย เอ้า โดนแทง หืม มันแทงโดนมือของเราอีก เล็งผิดไปนิดหนึ่ง อ่า ใช้โล่แทนละกันนะคราวนี้ คราวนี้มีโล่ เพราะฉะนั้นค่อนข้างจะอุ่นใจว่าไม่โดนมืออย่างแน่นอน ไป เสียบมัน อย่า โอ้โห โล่แตก อาวุธของมันนี่อันตรายร้ายแรงจริงๆเลยนะ มาละจ้า สู้กันบนภูเขาหิน โอ้โห ท่าอะไรของแกวะเนี่ย สงสัยคราวนี้เราอาจจะต้อง นี่หลบเลี่ยงมันหน่อย โอ้โหบินขึ้นสู่ท้องฟ้ากันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราก็จะเล็งยิงแบบ อืม ประมาณนี้ละกัน น่าจะรอดพ้นกันอยู่ไป มาบินสูงๆจ้า โอ้โหโดนอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้ ยิงไม่โดน เล็งพลาดไปหน่อย เดี๋ยวเราจะลองใช้เป็นดาบกับโล่ เราขอพุ่งทะยานแบบต่ำๆไปเลย น่าจะได้นะเพื่อน เอาโล่ปะทะโล่ดีกว่านะ ไป นี่เลยดูสิ เฮ้ยปุ้งโอ้โห แม่รู้สึกว่าดาบเมื่อกี้จะเสียบแบบพอดิบพอดีเลยนะอ่า perfect ทำลายปราสาทมัน บุ้ง double damage หายไปกี่ส่วนเอ่ย หายไปสองส่วน ใช้ได้ใช้ได้ โอ้โหกับดักสองทาง แสดงว่าเราอาจจะต้องพุ่งตัวตรงไปนิดหนึ่ง สุ่มอาวุธกันหน่อย เฮ้ยปั๊บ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 โอ้โห ดาบคู่ ดาบยาวเลยนะคราวนี้ จัดไปสิ จะได้ใช้ไม่เอ่ย อื้อหือท่าอะไรของแกวะเนี่ย เอาละดาบคู่มีกับดักแบบนี้ เพราะฉะนั้นเก็บขาให้เรียบร้อย นี่ลำตัวก็พลิกมาด้านหลัง <laughs> เป็นการทำตัวแบนอีกวิธีหนึ่ง เจอดาบคู่ไปหน่อยรับรองเลยว่าแกตายแน่นอน จ้วงแทงสองที่ โอ้โหเริ่มไม่ใช่คนยาวโอ้ยดาบหักไปทีนึง <laughs> อุ้ยโชคดีนะเนี่ยที่ใช้ดาบคู่ ยกอาวุธไปโดนกับดักหายไปเลยสำหรับคราวนี้อ๋อมีการเล็งธนูแบบนี้ก็ผม เฮ้ยหอกคู่ก็มา เราขอนั่งแบบเรียบๆพร้อมจะจิ้มแทงคู่ต่อสู้ให้ตายกันไปเลยนะ จะมาก็มาเถอะโดนแน่นอน อย่าโอ้ยโดนเต็มตัวไปเลยอืออ่าใช้หอกละกัน เราจะแบบว่าจ้วงแทงแบบอือชิวๆอย่าโอ้ยแทงก่อนได้เปรียบ <laughs> เดินธรรมดาก็สามารถสังหารได้เหมือนกัน มาละจ้าคราวนี้เฮ้ยหอกคู่หูยเสียบลงล่าง นายพลาดซะแล้วล่ะเพื่อน มาใช้ขวานแล้วก็คราวนี้นั่งกลางอากาศกันเลย <laughs> ประมาณนี้ไป นั่งกลางอากาศอืมเสียบหัวมัน <laughs> จากนั้นก็ยิงไป perfect อย่าระเบิดตูม double damage เหลืออีกแค่ส่วนเดียวใกล้จะแบบว่าครบเรียบร้อยแล้วนะเฮ้ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หืมนี่มันกระบองเดิมหรือเปล่านะคราวนี้หุยเดี๋ยวก่อนมีสองตัวด้วยคู่ต่อสู้สองคนกันเลยเหรอจะไหวหรือเปล่า <laughs> มีทั้งบนและล่างเลยนี่กระบองของข้า กระบองใหญ่หรือเปล่าเอาหัวลงแล้วก็ทำแบบว่าเหมือนจะเป็นฉีกขาประมาณแบบนี้เออเป็นท่าที่พิสดารมากๆเราจะสามารถแทงมันได้ สองตัวหรือไม่ต้องมาดูกันกระบองของข้าสังหารทั้งสองโอ้โหไปแล้วหนึ่งไปแล้วสอง <laughs> กระบองนี้โหดที่สุดสำหรับคราวนี้โอ้โห <laughs> เต้นบัลเล่อย่างนั้นล่ะไม่น่าจะยากนะเพื่อนขอแค่มีขวานก็น่าจะชนะได้อยู่ก้มหัวไปโอ้โหมองลอดหว่างขาขอทิ่มหัวแกละกันไป ยืนกลางอากาศโอ้โห ปาดแป๊บๆตายครับผมอือหืองวดนี้อะไรเอ่ยให้แทงตูดมัน <laughs> มาละจ้าปืนคู่โอ้โหจะต้องสอยตูดมันให้ได้เก็บขาก่อนละกันงั้นงวดนี้เราก็ใช้วิธีการเก็บขาแบบทุเรศทุลังเล็งยิงประมาณสองจุดไม่โดนก็ไม่รู้จะว่ายังไงกันแล้วเพื่อนมาเลยชิวปุ้งโอ้ยเกือบโดนแทงแม่โชคดีนะเนี่ยเรายิงมันก่อนกระสุนย่อมเร็วกว่าอยู่แล้วไป perfect ทำลายฐานมันบรึมเรียบร้อยเก็บตังค์ได้เท่าไหร่เอ่ย หนึ่งพัน สำหรับคราวนี้ ลำตัวโคตรแข็งมีขาที่เป็นจุดอ่อนงั้นสินะขอทำการปลดล็อกอาวุธใหม่กันก่อนเพื่อนปิ้ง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 เอาเฮ้ยมาอยู่หน้านี้ไอ้ได้หอกมาแล้วอีกอันนึงปั๊บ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 โอ้โห หอกกับโล่เราจะได้มีให้เลือกใช้อย่างมากมายหุยยิงขึ้นฟ้าอย่างนั้นล่ะมันพยายามจะเซฟจุดอ่อนเอาไว้นะเราต้องกำจัดจุดอ่อนมันให้ได้เออบินไปแล้วก็หอกอันนี้นำมาไว้ที่ประมาณตรงนี้รับรองว่าเสียบขาโดนแน่นอนมันอาจจะยิงโดนโล่ของเราได้เพราะฉะนั้นต้องระวังลุยดูสินายจ้าเอ้ยจะโอ้ยยิงไม่โดนเออโดนหอกปาด ธนูนี่มีข้อเสียตรงนี้นี่เองคราวนี้ก็โอ้โหกระบองกับโล่ท่าทางจะไม่ยากถ้าเรามีอาวุธปืนงวดนี้อาวุธของมันอยู่ที่ทางพื้นดินงั้นสินะโอ้โหเป็นการยิงปืนที่เท่ที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาไปดูสิยิงปืนอย่าปุ้งปุ้ง <laughs> เอาที่ไหนมารอดวะเนี่ยยิงออกไปตั้งสองนัดขนาดนี้โอ้โหกับดักอย่างสูงมันใช้หืมหอกยาวถ้าทางคราวนี้เราอาจจะต้องใช้ปืนกันหน่อยนะงั้นคราวนี้เราจะขึ้นไปสุดบนท้องฟ้ากันเลยเล็งยิงประมาณนี้น่าจะได้การโจมตีจากฟากฟ้าไปโอ้ยหลบเลี่ยงอย่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยยิงไปไหน <laughs> นายจะบ้าไปแล้วโอ้โหตายโคตรน่าเสียดายอุตส่าห์ใช้ปืนหอกปะทะหอกละกันใช้ท่าไหนกันดีนี่ฉีกแข้งฉีกขาประมาณนี้น่าจะได้อยู่เฮ้ยจะบินย้ายอาวุธแตกก่อนเหือเสียเวลากับด่านนี้มานานแล้วแบบนี้น่าจะจู่โจมมันได้อยู่ไป มาบินขึ้นไปแล้วเออเสียบลำคอมัน <laughs> เฮ้ยกว่าจะได้โอ้โหนี่มันเจ้าคาตูลูหรือเปล่านะมา perfect ระเบิดหน้ามันบรึมแขนไปก่อนโอ้โหแขนด้วนกันเลยทีเดียวนะมีกับดักที่ตรงกลางมาปลดล็อกอาวุธใหม่ปั๊บปั๊บหอกคู่ใช้ได้ใช้ได้ดูสิเฮ้ย ดาบคู่เฮ้ยโจมตีแบบนี้เลยล่ะแล้วเราจะแทงมันได้ยังไงวะเนี่ยนอนมาใช่ไหมเอ่ยเพราะฉะนั้นเราต้องนอนกลับคืนนี่ท่าโค้งตูด <laughs> ต้องเล็งเสียบมันให้โดนกันให้ได้เราจะทำการปลดอาวุธของเจ้านี่ก่อนสักทีหนึ่งพร้อมกับใช้หอกแทงเข้าไปซ้ำประมาณนี้ดูสิเฮ้ยสไลด์จิ้มมาโดนอยู่อุ้ยเกือบโดนดาบปาดคอใช้ได้ใช้ได้โอ้โหแขนของมันเป็นจุดอ่อนเฮ้ยยื่นปืนเราจะต้องโอ้โหหลบกระสุนปืนมันให้ได้เลยนะรู้แล้วเราต้องพยายามก้มตัวให้ได้มากที่สุดเหมือนเดิมโอเคก้มแบบนี้ <laughs> รีบทิ่มไปที่มือของมันไปหงายท้องเฮ้ยอย่าโอ้ยไม่โดน <laughs> หลบกระสุนปืนแม่โคตรจะเซียนเลยนะครั้งนี้ดูสิคราวนี้กระบองคู่โอ้โหท่าโบยบินกระจอกชะมัดนายเจอแค่นี้ก็เพียงพอไปข้ามไปแล้วจิ้มมือโอ้ยยืนแบบว่าเท่ๆไปเลยระเบิดหัวสมองของเจ้านี่เอ้าได้แค่กูดจ้า ปุ้งหนวดแตก <laughs> เหลือส่วนหัวกับลำตัว เฮ้ย ปลดล็อกอันนี้แล้ว หอกเล็กกับโล่ ดูสิสองตัว โอ้โห มาจัดเต็ม ใช้หอกโอ้โหขึ้นด้านบน เฮ้ย ตัวนี้ขึ้นด้านบนเหมือนกัน นายทำท่าอะไรวะเนี่ย <laughs> ดูไอ้เจ้านี่สิ แม่มันเล่นท่าพิสดารประมาณแบบนี้กันเลย เฮ้ย หัวปักดินไปแล้ว กลางโล่ประมาณนี้ มาม้วนตัว ฟราบึ้มไปหนึ่ง โดนขา โดนสะกิดนิ้วเท้าไม่เหลือเหมือนกัน มาและจ้า ดูสิ โอ้โหธนู นี่เลย ใช้แบบว่าใช้โล่เล็กพร้อมกับอาวุธที่เหมือนจะขว้างปาได้ทุกเมื่อ ก้มลงเล็กน้อย เราจะสามารถปกป้องตัวเองจากลูกธนูได้หรือไม่ ต้องมาดูกัน ไปดูสิอย่า เฮ้ย โอ้ยโล่แตก อือกันได้จริงด้วย เป็นการกะระยะที่แม่นยำที่สุด คราวนี้ก็ใช้หอกกับใช้โล่เล็ก โอ้โห นั่งกลางอากาศ เจอขวานคู่ยังไงก็น่าจะไม่มีทางรอดเลยนะ แอนท้องเล็กน้อย ส่วนขาก็ชิดแนบลำตัว ไป เฮ้ย บุ้งบุ้ง โอ้โห เจอขวานของเรา แม่ยอดเยี่ยมที่สุด จากนั้นก็ เออ perfect ไปเลย ระเบิดมันตูม ไม่เหลือซาก เฮ้ย กระเด็น โอ้โหสามตัว เริ่มจะยากขึ้นอีกแล้ว มาปลดล็อกอาวุธใหม่ โอ้โหกระบองคู่ อืม ก็ดีเหมือนกันนะ นี่เลย ตัวแรก โอ้โห ยันพื้น ตัวที่สองด้านบน ตัวที่สามตรงโอ้โหด้านหลัง สงสัยคราวนี้ มากระบองคู่มาแล้ว อืม ลงมาเล็กน้อย ประมาณนี้ ดูสิ จู่โจมไป โบรงไปก่อนหนึ่ง แล้วก็โดนขาไปก่อนสอง โดนขาไปอีกสามโอ้โห เม็ดเม็ดแตกกระจุย คราวนี้ก็ โอ้โห หอกทิ่มลง เฮ้ย ได้ใช้ธนู คราวนี้เราจะลองยิงธนูแบบแปลกประหลาดที่สุด เล็งประมาณแบบนี้ เก็บขาขึ้น เป็นการยิงกลับหลังที่สวยงาม แน่นอน ไป ดูสิ เฮ้ย ยิงจิ้วหู นายเท่ที่สุดแล้วเพื่อน ด่านสุดท้ายโอ้โหจุดอ่อนอยู่ตรงหัว ใช้ขวานดีไหมเอ่ย คราวนี้เราจะต้องขอขึ้นไปอีกหน่อย หัวอยู่ไหนแล้ววะเนี่ย แทงโดนหัวแบบเต็มๆ ไปโอ้โหพิสดารมาก เฮ้ยหลบโป้ง อุ้ยตัวแทบหัก ทำลายปราสาทกันหน่อย อย่า อุ้ยกูดเองปะโถเอ้ย ด้านข้างหายไปอันเดียว แม่น่าเสียดายนะ โอเคนะครับผมก็สำหรับใน part นี้เราก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะ เราเริ่มจะเจอกับศัตรูแบบว่า สองตัว สามตัวกันแล้ว เล่นยากขึ้นแบบเห็นได้ชัดจริงๆสำหรับใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับผม อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ที่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม กดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่ตีในการทำตอนหน้านะครับผม ในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ